อันนั้น บ้านเขาเข้าไปอยู่แล้วพี่บ่าว พี่บ่าวต้องมานี่แล้วเขาเข้าไปแล้ว เขาเข้าไปพักผ่อนแล้วเราต้องย้ายเราต้องย้ายแล้ว
ถ้าคุณก้าวไปนี่คุณเรียบร้อย
ต้องย้ายมานี่แล้ว
คุณต้องแลนมานี้แลนมานี้
แล่นฉับฉับ
คุณต้องแลนเยอะๆมานี้
ฉับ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 
มันต้องแลนเยอะๆ
คนเขาเข้าไปอยู่ประมาณ700ชีวิต
เฮ้ย ก็คือเอาง่ายๆไม่มีผู้ชายเลย
แฟนคลับผมเอง
อ้าว ทำไมไม่ขับเองอะ
พี่เข้มมีโอกาสมาเชียงใหม่บอกหมูด้วยนะจ๊ะ
โอ้แถวใกล้บ้านไปฉานเลย
เธอรู้ได้ไหม ว่าปีนี้เป็นคนไทย
พี่เป็นคนเหนือกะเจ้า
ไม่ใช่เป็นคนกรุงเทพ
สำ